สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่้งประเทศแล้วก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบริร์สุขุสุสคนนะการแข่งขันฟุตบอลระหว่างไทยกับเวียดนามจบไปแล้วซึ่งไทยกับแพ้ให้กับเวียดนามเนาะแล้วก็ล่าสุดนะมีเพศรลาวหันเป็นเพศทหรารเนาะลายคนก็เอาอไปลงนะแมนแตยู่ในต่อต่อแล้วก็คนนี่คือกันเนาะคนล่าสุดเลยนะเราซื้อเพชรเนาะเป็นทหารเนาะเราอ้อกมานะ่ะ บอกว่าซาใจที่ไทยนั่นแพ้ให้กับเวียดนามแล้วก็บอกว่าอ่าบาบไล่เวนทันเนาะที่ตอนที่ไทยสกัดกั้นแต่ว่าดันเข้าประตูของประเทศตัวเองนั่นนะและการมีคนไทยหลายคนนาะไปแสดงความคิดเห็นนะและการล่าสุดนะแล้ได้เฮ็ดคลิปออกมาขอโทษแบบประสุดประสันแล้อาอน้ำเป้าฮะนะมาแตะใส่ตานะแล้วก็บอกว่าขอโทษที่เบ้าความจริงหลายเกินไปแล้วก็บอกว่าสั้นลนะเนาะ ก็ยมีคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปเนาะมาให้พวกกับเบิงบ้งไปเบิ้งวันนี้คอยจะพาทุกคนมาเบิง้งไฮไลท์เกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามถือว่าที่สองเนาะในการชิงแชมป์อาเซียนเฉพาะเกมนี้ก็ถือว่าดุเดือดส,ส,สมควรเนาะทุกคนเนาะโอ้โหไทยเบิ้สมกับคิโมไปเลยเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะถือว่าเป็นลูกที่แบบเบิ้สมควรเนาะทุกคนเบิ้สมควรได้เนาะทุกคนก็อันนี้คนแคนาลชีวเวลเนี่ยก็เรื่องน้ำใจนักกีฬาผู้ดิน ทีมชาติไทยยังขาดใ่มีจัญญาบัตรทั้งๆที่ว่าเอออันเป็นบานที่ว่าเพราะว่ามันมีผู้มีผู้ลินนอนเก็บอยู่กลางสนามนะครับของทีมชาติเวียดน,นามโยน,นบอลออกแต่สุดท้ายไทยนํากลับมาลินยิงหรือสืตัวนี้ที่ว่าสามารถตีเสมอสองสองอทุกคนูรายครับนี้นี่อันนี้นี่คือว่าเขาว่าบาปไล่เวียนทันเนาะรา่สุดท้ายกัดสกัดเข้าประตูตัวเองคลิปนี้ก็ อาจะมาขอโทษแฟนบานทีมชาติไทยเนาะที่ก็ได้ฮิตคลิปน,นั้นลงไปเนาะ,นอะขอโทษขอโทษแฟนบันทีมชาติไทยเนาะที่ค่อยลงว่าความจริงไปให้นะ ลาวฮันเก่งที่สุดแม่นบ่ะเก่งเรื่องประสประสานนะการที่จเจ้ามาเยื่ยยันเขาเบิ้งสภาพประเทศตัวเองแน่ประเทศลาวฮันเก่งคือเขาโบนะละเขาหอบซิงคือเขาโบนะถ้าเกิดมาทางฝั่งไทยก็จะถามกับเจ้าบ,บนี้หันทางฝั่งลาวไปหอดสาแล้วนะในเขาหอมน้ำเขาอยู่โบนะพวกเจ้าก็คือจิบมักค,คือกันนะ การคีฬามันก็นมีแพรม,มีชนะป้าปนกันไปเนาะเอ็ะนะทหารพวกนี้นี่บอกเลยว่าเขาจะบ่มักคนไทยอยู่แล้วบ่มักประเทศไทยอยู่แล้วแหละนะถ้าเกิดว่าเมื่อใดที่เขาบ่มีเข้ามาแรงได,ได้เงินเดือนน้อยลาออกพูดแหละนะเขาจะาไปอาศัยอยู่ประเทศไทยพูดแหละเสื้อนี่พบว่าเห็นทหารหลายคนเขาลาออกแล้วก็พูดแหละไปอยู่ประเทศไทยไปเฮ็ดเวียงในประเทศไทยพูด ไอที่จเจ้าว้าเอิญเขาภาษาบ้านพี่เมืองน้องหันจเจ้าว่าภาษาเขาบาฮู้เรื้งยังงไ้ล่มแปลยู่ย่งใไซคูเกิลแปลหากันย่นะบอกเขาว่าซาใจแต่มึงกระดานไปเบิ้งซ่องไทยเนาะคือมึงไปเบิ้งซ่องเวียดนามผู้ละนะนักเตะลาวลายคนกะอยู่ในประเทศไทยเลยนะคือจีบอ้อยอย่างคิดอย่างนะคิดเห็นคนที่ตาดำๆที่เขาเฮดเปียกอยู่ในประเทศไทยแน่นะ เจ้ากับเขานะเป็นเพื่อนบ้านกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาตลอดนะเขาไปช่วยเหลือพวกเจ้าพวกเจ้าย่างพันได้ไปช่วยเหลืออย่างเขาซ้านะสําหรับประเทศไทยไรได้ช่วยเหลืออย่างเขาคืนซ้ํานะถ้อยทีถ้อยอาศัยเขาอยู่นะการที่เจ้ามาเยื่อยอยันทางฝั่งไทยนะเจ้าเบิ่งแม่ทางประเทศลาวพันสู้ไทยได้อย่างจักรย่างได้เขายังมีสิทธิ์เข้าไปแข่งนะ เรื่องอย่างต่างๆไทยก็เป็นเหนือพวกแก้วทุกอย่างพวกแก้วคิดสบบว่าเวียดนามของหักพวกแก้วถ้าเวียดนามหักพวกแก้วแท้เขาคือบุมาส่วยพวกแก้วล่ะนะเวลาพวกแก้วคาดสซนหรือคาดเคยนี่ยังคือเขาบอกบมาส่้ยพวกแก้วล่ะให้สมที่พวกเขาหักเขาในแม่นะพวกแก้วบ่มีปัญญาไปขอห้องให้เขามาส่้อยเลอพวกแก้วซ้ำนะ ส่วนประเทศที่พวกแกวสั่งนักสังหนาคือไปขอความช่วยเหลือจากเขาตลอดนะเหตุยังกะคิดใส่ใจคนลาวที่เขาเฮ็ดเบียกอยู่ในประเทศไทยนน่เพราะว่ามีหลายคนนะคนลาวตาดำๆคนลาวคนทุ่งเนี้ยบอกไปให้ยังนะเบิ่งการงานอาซพเจ้าแน่เสื้อที่เจ้าใส่แน่สู้ที่เจ้าใส่แน่ก็จสซิบไปมันก็ค่อนข้างที่จะพิดอยู่ไล้นะ นะจีบอให้เขาให้ยังนะเสียกระเสียให้มันมีคำว่าก,กีฬาเสียให้กับหุ้งแพงโฆษณาบบมันเสียจะไปเสียเยอะอยันเขานะเบื้องประเทศตัวเองแน,น่การเตะบ,บานการเตะฟุตบอลหันดีแล้วะ่ดีซ้าเขาแล้วว่นะ่ะคือ,อยังไปเห็นอาศัยพวกเขาอยู่คนลาวลายคนไหนที่เป็นนักฟุตบอลอยู่ในประเทศไทยนะเอาประเทศตัวเองให้รอดก้อนก้อนจะไปเยอะอยันเขาหัน ถึงปีนี้เขาจะแพ้ปีหน้าเขาก็เอาไม่อย่างน้อยเขามีสิทธิ์เขาแข้งเขารอบสองพวกแก้วตกตั้งแต่ฮอบเลข่าได้มีสิทธิ์จะลืมตาขึ้นซ้ำนะตกฮอบเลขละเบิ้งแต่ประเทศเจ้าของก่อนเดอ้อนะห่ำเอ้ยเท่าเพชรเอ้ยนะก้อนจะไปมีภาคพิจารณ์ ที่เป็นทางอ,องการย้หยันเขาถ้าเกิดเราอยากวิพาควิจารณ์เอาแบบนักกีฬาแน่นะเอาแบบนักกีฬาใส่เขาาลดเบิ่งบ้านตัวเองแน่นะติดทีมอย่างแน่ละบอกนะเต้เท่าไรกับบบเกินสามเต้มอยู่นั่นนะปานั้นไปเว้าใส่ประเทศไทยนะบ่าเราได้อย่าง บมื่อกวเจ็ดแบบนี้นะควรจะเบ้าให้เป็นกลางลายที่สุดนะเพราะบ้านละบ้างเจ้ากับเขาไทยกับลาวฮันเป็นบ้านพี่เมืองน้องถ้วยทิศถ้วยอาศัยในใดพวกเจ้ากับต้องได้เกาะไทยอยู่นั่นแหละนะบ่มีไทยพวกเจ้าฮันตุยนะบ่มีซาตใดที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยประเทศเจ้าหันหลายซํานี่แล้วนะ ส้อยทางเหือเห่อแหงส้อยทางเงินทางคํนะานะกีฬานะมันมีแพ้มีสนะนะ ทือนี้เขาอ,อาจแพ้เทือหน้าเขาอ,อาจจะได้ก็ได้นะเก้าจะเสียให้เป็นกลางคบ่มีไผบ้านอย่างจะดอกบ่ต้องออกมาเยอะยันเขาก็ได้นะถ้าเป็นนักกีฬาแท้นะเป็นหอดทหารเบิ้งหนังหน้าเบิ้งเบิ้งอาซีบเจแนเดอร์นะจิบ่อยยังออกมาเมื่อนึ่ง่ันได้ออกจกกทหารจะไปล่อขอทานอยู่ในประเทศไทยกับบจักนะฮะ